ตอนนี้เรากำลังตามติดน้องปีเตอร์ เขาจะปลูกไมโครกรีน จากถาดเพาะโดยไม่ต้องใช้ดินนะคะ วิธีการทำไงมั่งเอ่ย
อ่าก่อนอื่นก็ต้องเอาน้ำมาเทใส่ก่อนนะครับ
น้ำมาเทใส่นะครับ
นี่มีน้ำยัง
ครับ
อันนี้มีแล้ว อันนี้มียังจ้ะ มีแล้ว อันนี้ยังไม่มีก็ต้องเอาน้ำมาเท
ก็เทจนจนเลย
ต้องเลยขึ้นมานะครับ
เลยปุ่มขึ้นมา เทเยอะๆเลย อยู่ข้างล่างก็ได้เนี่ย มันยังไม่ถึงใช่ไหม พอเสร็จปุ๊บก็ทำยังไงต่อครับ
เอาอ่ากระดาษเพาะมาวาง
กระดาษเพาะวางข้างบนใช่ไหมครับ อืม กระดาษเพาะนี่ก็คือใช้แทนดิน ใช่ไหมครับ
ครับ มือใหม่นะพลาดยังไงขออภัยนะ
รู้สึกน้ำอันนี้ก็ยังไม่ถึงน้ำมีนิดเดียวข้างล่าง ต้องใส่น้ำไปให้ถึงนะครับ
งั้นเราก็ดึงอันนี้ขึ้นฝาขึ้นทึบ
อืม
น่าจะถึงหรือยัง
อือฮึ
ไหนยังไม่ถึงก็ดึงฝาขึ้นก่อนนะแล้วค่าน้ำมาที
ไมโครกรีนนี้ที่เราได้มานี้จะได้มาซองละ หนึ่งพัน เมล็ด นี่คือผักไมโครกรีน เอาไว้ใส่สลัดก็ได้หรือว่าจะเอาใส่เบอร์เกอร์ก็ได้นะคะ อ่า คราวนี้ก็โรยไมโครกรีนลงไป โรยอย่างนี้อย่างนี้
กินได้ไหม
กินได้
งาบ
แล้วมันก็จะไปโตในท้อง
ไม่กินดีกว่าเนาะ
งอกออกมาเลย
เราจะเลี้ยงจากถาดเพาะไม่ใช่จากในท้องนะ
อืม
ต้องค่อยๆเทไหมอ่ะมัน
เอาโรยเลยครับ ให้มันทั่ว หนึ่งพันเมล็ด
ทานทานแล้วเมล็ดเลยไหม
ถาดละหนึ่งพันเมล็ด
อ๋ออันนี้คือหนึ่งพันเมล็ดได้ใช่ไหม
ใช่
คือโรยหมดเลย
อืม โรยกระจายกระจายถนัดไหม ไม่ถนัดก็เทใส่มือก่อนแล้วค่อยหยิบโรยก็ได้ ตรงนี้ น่าจะพอละมั้ง ตรงนี้ด้วย หน้าหนึ่งพันเองเหรอเหลือเยอะไหม
เหลือเยอะอยู่
เดี๋ยวจะเก็บไว้ อืมพอดีเลย
อะไรนะ
เสร็จปุ๊บก็เอาฟอกกี้มาฉีด
เราต้องนั่งนับไหมว่า
นับเลยครับ ว่างๆก็นับเลยครับ เชิญครับไปโดนเดียว เสร็จปุ๊บเอาฟอกกี้มาฉีดแล้วก็หาฝาปิดไว้ จริงๆนึกว่าเซตนี้เขาจะให้ฝามาด้วยปรากฏไม่ให้นะ
ทำไงอ่ะ
หมดแล้วใช่ไหม
Because
อ่ะ ก็อีกสามถาดไง แล้วก็ฉีดฟอกกี้
ไหนอยู่ไหน
ไปเอาฟอกกี้อยู่ข้างนอกมาครับ
ไม่อยู่เหรอ
เขากำลังปลูกสวิตชาร์ด แล้วเขาก็ปลูก
อือฮึ
เคลด้วย เคลไดโนเสาร์ ปูเล่เขียว แล้วก็เคลเขียวใบหยิก เยอะแยะเลย เขากำลังเพาะอยู่ เพาะลงถาดหลุม แล้วเดี๋ยวพอเขาโตกว่านี้เราก็จะเอาไปลงแปลง หรือไม่ก็ไปลงในกระถางใหญ่ๆ
อ่า
พวกสวิตชาร์ดเนี่ยเราก็ไปกินเป็นสลัด ปูเล่เขียวเนี่ยก็เป็นอยู่ในตระกูลคะน้า ส่วนสวิตชาร์ดนี่ก็ น่ากินมาก มีหลายสีด้วย มีสีชมพู สีม่วง สีเขียว สีเหลือง ถ้าเรากินผักหลายๆสีเราก็จะสุขภาพแข็งแรง you know
เนี่ยฮะ
มาปลูกผักด้วยกันนะคะ วันนี้ฝนตกด้วย อากาศดี ปลูกปลูกผักหน้าฝนนะ ปลูกไว้ในร่มโอเคนะ
อืม
ถ้าปลูกหน้าร้อนจะปลูกยาก